สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง Disney Plus มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Mandalorian มนุษย์ดาวมฤตยู ตอนที่ ห้า สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ เจไดคนหนึ่งกำลังต่อสู้กับทหารนอกเมืองในดาวคอวัต ซึ่งมีเจ้าเมืองและทหารยืนดูอยู่บนกำแพง เจไดสามารถจัดการทหารไปได้หลายนาย จนล่าถอยไป แมนโด้กำลังเดินทางมายังดาวคอวัต ขณะที่ลงจากยานรบ อสูรน้อยได้หยิบปุ่มกดติดมือมาด้วย แมนโด้จึงหยิบคืนไป แล้วนำอสูรน้อยเข้าเมือง ก่อนที่จะเข้าเมืองนั้น คนเฝ้าประตูถามว่า เจ้ามาที่นี่ทำไม แมนโด้จึงตอบกลับไปว่า แวะมาที่นี่เลยมาหาที่พัก ทหารจึงเปิดประตูให้แมนโด้เข้ามา ระหว่างที่เดินเข้าในเมือง แมนโด้ถามถึงคนที่ชื่ออโซกาทาโน แต่ไม่มีชาวเมืองคนไหนอยากคุยด้วย ทหารจึงเดินมาตามตัวแมนโดและบอกว่าเจ้าเมืองขอพบ แมนโดจึงเดินไปพบเจ้าเมือง แต่ก่อนเข้าพบ เขาพบว่ามีชาวเมืองบางคนถูกจับไว้ เมื่อเข้าพบเจ้าเมือง เจ้าเมืองเห็นเกราะของแมนโด จึงนำทวนเหล็กกล้ามาให้แมนโด และบอกว่าเธอมีงานให้แมนโดทำ ถ้าแมนโดทำได้สำเร็จ เธอจะให้ทวนนี้แก่แมนโด แมนโดจึงถามว่าให้ทำงานอะไร เจ้าเมืองบอกว่าให้แมนโดไปจัดการเจได แมนโดจึงถามว่าเจไดอยู่ไหน เจ้าเมืองจึงบอกพิกัดไป ทหารจึงเดินมาส่งแมนโดที่หน้าเมือง และบอกให้แมนโดระวังตัว แมนโดเดินเข้าไปในป่า และได้พบกับสัตว์ใหญ่ ทันใดนั้น เจไดปรากฏตัวขึ้น แมนโดและเจไดได้ต่อสู้กันแป๊บหนึ่ง จนแมนโดบอกว่าเขามาพบอโซกาทาโน โบคาทานให้มาพบ เจไดจึงหยุดต่อสู้ เพราะเธอคืออโซกาทาโน แมนโดจึงบอกว่าเขามาส่งตัวอสูรน้อยให้แก่เจได จะได้ดูแลอสูรน้อยแทนเขา อโซกามองไปที่อสูรน้อย เธอจึงนั่งคุยสักพัก และบอกแมนโดว่า อสูรน้อยนี้มีชื่อว่าโกคู แมนโดจึงเรียกโกคู อสูรน้อยจึงหันมามอง แมนโดขอให้อโซกาสอนโกคู เธอจึงบอกให้นอนพักก่อน ค่อยสอนพรุ่งนี้ แมนโดจึงได้ถามว่าเจ้าเมืองคือใคร อโซกาจึงบอกว่าเจ้าเมืองคือมอร์แกน เอลเบส เธอถูกฆ่าล้างหลังสงครามโคลน เธอจึงรวบรวมผู้คนทำการปล้นตามทางและมายังดาวดวงนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น อโซกาทดสอบโกคู โดยการเคลื่อนหินไปที่โกคู โกคูรับไว้ อโซกาบอกให้ส่งกลับมา แต่โกคูไม่ยอมทำตาม อโซกาจึงบอกว่าแมนโดลองมาทำดู เขาจึงยื่นหินให้โกคู และบอกให้รับหินไป โกคูไม่ยอมรับหินไป อโซกาจึงบอกให้แมนโด้สื่อถึงพลังของโกคู แมนโด้จึงมองไปที่โกคู และหยิบปุ่มกดขึ้นมา และบอกให้โกคูรับปุ่มกดนี้ไป โกคูจึงใช้พลังเอาปุ่มกดไป แมนโด้บอกให้อโซกาดูแลโกคู อโซกาจึงบอกว่า ถ้าแมนโด้ช่วยเหลือชาวเมืองที่ถูกจับ เธอจะดูแลให้ แมนโด้จึงรับปาก แมนโด้และอโซกาเดินทางไปยังเมือง อโซกาเข้าไปจัดการทหารตามประตูเมือง และบุกเข้าไปภายในเมือง พวกของมอร์แกนรอรับเธอไว้แล้ว อโซกาจึงล่อทหารที่เหลือไปตามซอกในเมือง และจัดการทีละคน ระหว่างนั้น แมนโด้จึงปรากฏตัวขึ้น แล้วช่วยเหลือชาวเมืองที่ถูกจับ ซึ่งมีเจ้าเมืองคนเก่าออกมาช่วยด้วย อโซกาสามารถจัดการทหารได้ทั้งหมด เธอจึงมาประจันหน้ากับมอร์แกน อโซกาและมอร์แกนจึงเข้าไปข้างใน ส่วนแมนโด้พบกับมือขวาของมอร์แกน มือขวาของมอร์แกนทำท่าจะยอมแพ้แมนโด้ด้วยการวางปืนไว้บนพื้น แต่ทันใดนั้นมือขวามอร์แกนหยิบปืนขึ้นมายิง แต่แมนโด้ไวกว่าสามารถยิงได้ทัน จัดการมือขวามอร์แกนได้สำเร็จ ทางด้านอโซกาดวลฝีมือกับมอร์แกน ทั้งสองต่อสู้ระยะประชิดกันอย่างดุเดือด ผลัดกันแพ้ชนะ จนสุดท้ายมอร์แกนพลาดท่า ถูกอโซกาปัดทวนตกไป อโซกาจึงจ่อดาบไลท์เซเบอร์ไปที่คอมอร์แกน และถามว่านายของเจ้าอยู่ไหน จอมพลยานทรอยู่ที่ไหน เมื่อเหตุการณ์สงบลง อโซกาออกมาส่งแมนโด้ขึ้นยานรบ แมนโด้จึงเข้าไปในยานเพื่อบอกลากับโกคู เขาจึงอุ้มโกคูลงจากยาน อโซกาเดินมาดักข้างหน้าและบอกว่า เธอไม่สามารถดูแลโกคูได้ เพราะโกคูผูกพันกับแมนโด้ไปแล้ว แมนโด้จึงถามว่าเขาควรทำอย่างไรดี อโซกาจึงแนะนำไปว่า ไปที่ดาวไททอน จะพบกับซากปรักหักพัง ให้โกคูอยู่บนหินที่สูงที่สุดในยอดเขา โกคูจะเลือกเส้นทางของเขาเอง มีโอกาสที่เจไดจะสัมผัสพลังของโกคู และตามหาโกคู แมนโด้จึงอุ้มโกคูกลับขึ้นยานไป จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ห้า สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องสนุกมากครับ อโซกาอย่างโหด และฉากดวลดาบของอโซกาและมอร์แกน สนุกมากครับ ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ เหลืออีกสามตอนก็จบซีซั่นสองแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ